มถะจิตสงบขึ้นมาช่วงหนึ่งก็ฟุ้งขึ้นมาอีก
สวัสดียามเช้าค่ะ
สมถะเอาเป็นที่พึ่งอะไรที่แท้จริงไม่ได้หรอก หรือเข้าสมาธิได้เข้าสมาบัติหลายๆวันออกมากิเลสก็ฟุ้งขึ้นมาได้อีก
ที่นี่บ้านแมวนะคะ วันนี้แม่กระต้อยปกติก็ตื่นแต่เช้าทุกวันค่ะ
ละกิเลสไม่ได้จริงไม่ใช่วิปัสสนาแท้ๆนี่เที่ยวไปดูนะเจออย่างนี้เยอะมากเลย
แต่ไม่ได้ถ่าย คลิปแค่นั้นเอง เช้าเช้า
หลวงพ่อก็มาพิจารณาว่าอะไร
ขณะนี้ก็เวลา
ทำให้พวกเราผู้ปฏิบัติที่อยากพ้นทุกข์อยากทำวิปัสสนา
ตี 4:20 กว่านาทีนะคะ
พยายามรู้รูปรู้นามเนี่ย
นี่คือชีวิตจริงของแม่กระต้อยที่ตื่นตรงนี้ทุกวัน
ไม่เกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ของรูปนาม
บางทีเราเห็นภาพเลยสวยๆแล้วก็จะคิดถึง
หลวงพ่อก็พบว่ามันมีเงื่อนไขที่สำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดปัญญา
เพื่อนๆของเราทาง YouTube นะคะ
คือสัมมาสมาธิ
เราเจอแมวอ้วนทุกวันมันก็น่ารักดีอยากจะถ่ายมาหลายวันวันนี้ตัดสินใจ
ในพระอภิธรรม สอนไว้นะเนี่ยมาเจอทีหลังว่าบวชแล้วถึงได้ไปอ่านว่างๆแล้วไปอ่านอภิธรรมถึงเจอ
แมวรู้ว่ากำลังออกสื่อ
พระอภิธรรมสอนไว้ชัดเจนเลยบอกสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา
เลยทำตัวแบบนี้นะคะ นี่คือบ้านแมว
ถ้าขาดสัมมาสมาธิเสียอย่างเดียว
แมวอีกตัวหนึ่งมันแอบอยู่ข้างเสานะคะ
ปัญญาจะไม่เกิดเกิดแต่สติ
เห็นหางโผล่อยู่
เอาสติกำหนดกายกำหนดใจ
มันเริ่มได้ยินเสียงแม่กระต้อยแล้ว
กำหนดเวทนา
มันจึงมีปฏิกิริยาแอบอยู่หลังเสานะคะ
กำหนดลมหายใจกำหนดท้องพองยุบกำหนดมือกำหนดเท้ากำหนดกายทั้งกาย
นี่คือบ้านแมวที่แม่กระต้อยอยากจะ
กำหนดลงไปกำหนดลงไปนะมันได้แต่สติมันไม่มีสัมมาสมาธิ
ฝากมาให้หลายๆคน
พวกเราหลายคน
หลานชายแม่กระต้อยเขาเข้ามาเขาก็
สัมมาสมาธิ ท่านดูถูกนะ
จะวิ่งหาแมวเพราะว่ามันน่ารักด
กรรมฐานรู้นั่งทางเว้นแต่สายวัดป่าแบบสายท่านกล้วยกล้า
ีแมวมันนิ่มๆอ่อนๆแต่บางครั้งก็จะกัดได้
ท่านกล้วยกล้ายังฝึกสมาธิ
ไอ้ตัวนั้นเริ่มระแวงนิดหน่อยเดินขึ้นบันไดไปแล้วนะคะ
หรือสายท่านพุทธทาสฝึกสมาธิบ้าง ฝึกลมหายใจ
เพราะมันรู้ว่า
กรรมฐานอีกหลายๆแห่ง
มันไม่ได้สงบเหมือนเดิมแล้วได้ยินเสียงแม่กระต้อย
ปฏิเสธสมาธิ เห็นว่าไม่ต้องทำหรอกมีสติแล้วก็เกิดสมาธิเอง
บรรยายเรื่องแมวตางๆอีกตัวหนึ่งมันก็นั่งซุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ
ถ้ามีสัมมาส่ติจะเกิดสมาธิเองแต่สติที่พวกเรามีมันไม่ใช่สัมมาสติ มันเป็นมิจฉาสติ
มันพยายามจ้องมองว่าแม่กระต้อยพูดเรื่องอะไร
หลวงพ่อบอกว่าคำว่ามิจฉาสติไม่มี มีนะลองไปเซิร์ชดูในพระไตรปิฎกมีคำว่ามิจฉาสติจริงๆสัมมาสติกับมิจฉาสติไม่เหมือนกัน
เป็นอันตรายต่อมันหรือเปล่า เอาแล้วนี่เสียงอะไรคะ นี่ก็เสียงหลวงพ่อไงคะ
มิจฉาสติเกิดจากการกำหนด การเพ่งการจ้องการกำหนดทำด้วยโลภะเจตนา
หลวงพ่อพระอาจารย์ปราโมทย์
มีโลภะเจตนาอยาก
ซึ่งแม่กระต้อยฟังอยู่แล้วฟังทุกวันนะคะ
ปฏิบัติก็กำหนดมือกำหนดเท้ากำหนดท้องกำหนดลมหายใจ
แม่กระต้อยก็ได้เมมบอกพระอาจารย์ปราโมทย์ไปแล้วว่า
กำหนดอิริยาบถไปเรื่อยๆจงใจกำหนดนะมีโลภะแทรกอยู่
ในปัจจุบันนี้ พระสุปฏิปันโนตัวเป็นๆมันหายากแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นทำไปด้วยกิเลส ไม่ใช่ทำด้วยสติแท้ๆสติแท้ๆเป็นความระลึกได้
แล้วก็กราบกราบกราบของ
สติมันระลึกถึงรูปธรรมนามธรรมสติทำหน้าที่ระลึกสติไม่ได้ทำหน้าที่กำหนด
พระอาจารย์ทาง YouTube เห็นไหมคะนี่คือ พระอาจารย์ปราโมทย์
สติคือความระลึกได้สติไม่ได้แปลว่าความกำหนดได้
ต่อไปถ้าแม่กระต้อยไลฟ์สดก็คงจะต้องอาศัย
สติเป็นความระลึก อะไรทำให้สติเกิดขึ้น
<laughs> เสียงธรรมะจากพระอาจารย์ปราโมทย์ดีกว่า
ในพระอภิธรรมก็สอนนะถิระสัญญาคือการที่จิตจำสภาวะธรรมได้แม่นยำเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ
นะคะนี่คือ วันนี้ตอนเช้าทำอะไรนะคะ
เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติถิระสัญญาคือการที่จิตจำสภาวะได้แม่น
นอกจากเราจะมาสังเกตดูแมวแล้ว เราก็จะ
หน้าที่เราต้องหัดรู้สภาวะไปเรื่อยๆนะ
นี่ไอตัวนี้มันเริ่มลุกขึ้นนั่งแล้วนะคะ
ความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ความโลภ
มันเห็นว่าเรื่องราวต่างๆชักไปกันใหญ่แล้ว
เกิดก็รู้ความหลงเกิดก็รู้นะร่างกายยืนอยู่ก็รู้เดินอยู่ก็รู้นั่งอยู่ก็รู้นอนอยู่ก็รู้เป็นสุขก็รู้เป็นทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้อะไรเกิดขึ้นในกายในใจก็รู้ไปเรื่อยๆอย่าไปแทรกแซง
มันเลยลุกขึ้นนั่ง ไอ้อ้วนมันไม่สนใจแล้วมันนอนเหยียดยาวออกไปอีกนะคะ อ้วน มันจะนอนฟังอยู่
ให้ตามรู้ไปเรื่ ต้องตามรู้นะ
เราต้องดอดมาตรงนี้
ในสติปัฏฐานท่านใช้คำว่ากายานุปัสสนากายานุปัสสนาการตามเห็นกายเนืองเนือง
นั่น ได้ยินเสียงพ่อคำคูณเปิดประตูมา มันเลยทำท่าเหมือนอยากลุกขึ้น
เวทนานุปัสสนาการตามเห็นเวทนาเนืองเนืองจิตตานุปัสสนาการตามเห็นจิตเนืองเนือง
แม่ใช้ช่องไหนกด
ธรรมานุปัสสนาการตามเห็นสภาวะ
ทักทายพ่อล่ะ
เดี๋ยวแม่ก็ทักทายเองอ้า
ธรรมเนืองเนือง
ไม่ใช่ว่าจะไป
การเนืองเนืองตามเห็น
ว
พ่อต้องไป
บ่อยๆมันจะจำ
แมวหาว
ทำ
สภาวะได้แม่น
แปลว่าแมวหัวเราะยิ้มเยาะเย้ย
พอจำสภาวะได้แม่นสติจะเกิดเอง
คุณตาคำคูณออกมาวุ่นวายกับแมวแล้ว
สติจะเกิดโดยไม่ได้จงใจให้เกิดไม่ได้กำหนดไม่ได้อะไร
ทำไม
อย่า
เลยมัน
ลูก
วุ่นวาย
เกิดเอง
ทำไมลูก
ถ้าสติตัวจริงตัวแท้เกิดเนี่ย
กดทักทายเลยจะได้ วางลิงก์
ทักทายอยู่แล
สมาธิที่เป็นสัม้มาสมาธิ
วเดี๋ยวแม่
ให้กด
สติขณิกะสมาธิก็จะเกิดได้เพราะอะไร
ก็จะเอาพ่อคำคูณออกมาทวงแม่กระต้อยนะเนี่ย
เพราะทันทีที่สติเกิดจิตจะเป็นกุศล
ทวงว่าให้แม่กระต้อยเข้าไปดูช่องพ่อคำคูณชัด
จิตที่เป็นกุศลเนี่ยมันมีความสุขอยู่ในตัวเอง
อ้าวหยิบกล้วยมากินแล้วแม่กระต้อยสังเกตการอยู่
ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิใจมันจะเกิดสมาธิขึ้นมาอัตโนมัตินะแต่อยู่ชั่วขณะ
มันมีคนหยิบกล้วยมากิน
เรียกว่าขณิกะสมาธิ
เรื่องราวต่างๆได้เยอะขึ้นแล้วแมวมันก็ลุกขึ้นมา
นี่บางคน อยากฝึกให้ได้สัมมาสมาธิที่มันฝึกกว่านี้ก็ยังทำได้อีกด้วยการฝึกเข้าสมาธิฝึกเข้าฌาน
มันเป็นโต๊ะอาหาร แมวอ้วนไม่รู้เรื่องอีกแล้วมันเป็นโต๊ะอาหาร
นี่พวกเราละเลย
แล้วมันก็จะมาวุ่นวายบนโต๊ะอาหารมันเห็นว่าเราใจดีใช่ไหม
การเรียนกรรมฐาน อย่างเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องที่พระพุทธเจ้าวางหลักสูตรไว้ให้
พอจะกินขนมปังละส
หลักสูตรของพระพุทธเจ้าชื่อว่าไตรสิกขาไตรสิกขาแปลว่าเรื่องที่ต้องเรียน3 เรื่อง
ิ อ้าวพ่อดูช็อกโกแลตตรงนี้นี่คือช็อกโกแลต
เรื่องศีลสิกขาเรียนเรื่องศีลทำยังไงจะเกิดความเป็นปกติ
ช็อกโกแลตที่พ่อจะต้องเอาไปกินกับขนมปังนะคะนี่คือช็อกโกแลตที่เราจะเอาไปกินกับขนมปังนะคะ
ในกายวาจาใจ เรื่องจิตสิกขาทำยังไงจิตของเราจะมีความตั้งมั่น จะมีสัมมาสมาธิตั้งมั่นขึ้นมา
นั่นไอ้อ้วนเหตุการณ์เรื่องวุ่นวายแล้ว
ปัญญาสิกขาทำยังไงจิตที่มีสัมมาสมาธิแล้วตั้งมั่นแล้วจะเกิดปัญญา
ไอ้อ้วนมันเห็นพ่อเดินไปนี่คือโต๊ะอาหารอ้วนวุ่นวายแต่อ้วน
จะเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจ
มันสามารถควบคุมขาทั้งสี่ของมัน
นี่บทเรียนมี3บท แต่บทเรียนที่อาภัพที่สุดนะคือบทเรียนของจิตสิกขา
ไม่ให้ทำสิ่งของต่างๆตกจากโต๊ะอาหารได้นะคะ
แทบจะไม่เคยเรียนเลย ยกเว้นบางสายบางกลุ่มที่หลวงพ่อ
มันก็สติใช้ได้
พูดมาตะกี้แต่พอไปเรียนเข้าจริงแทนที่จะเป็นสัมมาสมาธินะส่วนใหญ่กลายเป็นมิจฉาสมาธิอีกนะ
พ่อเอาช็อกโกแลตในนั้นไปด้วยน่ะ
เพราะว่าไม่ได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดีสัก
ช็อกโกแลตน่ะอร่อยแม่กินแล้วเมื่อวานนี้โอเค
อยู่ๆก็เชื่ออาจารย์หรือว่าลุยเข้าไปเลยนะรู้ลมหายใจรู้ไปเรื่อยแล้วเคลิ้มลงไป
นี่
ขาดสติลืมเนื้อลืมตัว
ที่เยอรมันนะคะเขาใช้ช็อกโกแลตที่กินลูกสาวเข้ามาให้นะคะ
นั่นก็ใช้ไม่ได้มันไม่ใช่สัมมาสมาธิมันเป็นสมาธิที่ประกอบด้วยโมหะ
อร่อยอร่อยนะคะ
สมาธิประกอบด้วยโลภะ
พวกเราก็ไปเยอรมันพวกเราก็ชอบซื้อมา
มันไม่ใช่สัมมาสมาธิ
วันนี้แม่ก็ต้อยออกคลิป
ตัวอย่างบางคนนะพอมีศรัทธาแก่กล้าก็เข้าคอร์ส
พอคำคูณเขาก็เลยวุ่นวายมาหาอาหารเองนะคะ
กำหนดใหม่นะยกเท้าย่างเท้า
นี่เขาถืออาหารเข้าไป
อืม
พยายามจะเจริญปัญญาสิกขา
แล้ว แล้วเขาเปิดประตูครัวก็ไม่ปิดนะเดินดุกดุยดุกดุยเข้าไปแล้วนะคะ
แต่ไม่ได้เรียนจิตสิกขาไม่เรียนเรื่องจิต บางคนประกาศวาทะด้วยว่าจะไม่เรียนเรื่องจิต
เราก็จะติดตาม
เจริญปัญญาเลย
เรื่องราวตางๆในบ้านนี
เป็นสอง่บทเรียนสำคัญนะคือบท้เรียนของจิตสิกขาเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ถ่ายมากไม่ได้เดี๋ยวมันเพ่นหนีไป
ถ้าเราได้เข้าบทเรียนเนี่ยค่อยๆเรียนเป็นลำดับไปเราจะเข้าใจว่า
<laughs> มันเริ่มตื่นเต้นแล้ว
จริงๆแล้วจิตชนิดไหน
มันก็จะเพ่นหน
ควรแก่การเจริญปัญญาจิตชนิดไหนที่ใช้ทำสมถะ
ี รู้ว่าคนจะมาถ่ายคลิปมันนะคะ
จิตชนิดไหนไม่ควรแก่สมถะและวิปัสสนา
มันเลยหลบ
เนี่ยเราต้องเรี ยนแต่เราแจ่มแจ้งตรงนี้
หลบมาแล้วมันเดินไปไหนล่ะนั่นมันไปดูที่ครัวกัน
หลวงพ่อก่อนที่จะ มา เจริญวิปัสสนาเนี่ย ตั้งแต่7 ขวบ
พอมันไปครัวมันก็จะวุ่นวายนะคะ
หลวงพ่อไปเรียน ที่วัดอโศการาม
ซอกแซกหาหนูหาอะไรของมันไปตามเรื่องนะคะนี่คือบ้านแมว
พ่อพาไปนะ ไปเรียนท่านสอนอย่างแจ่ม สอนอานาปานสติ
มันก็จะมาแอบอยู่ในครัวนะคะ
ก็ทำเรื่อยๆมาใจมันสงบ คือวิปัสสนาไม่เป็นนะ21
นี่
ปี 21 ปี
<laughs> นี่ไอ้อ้วนก็จะมาเดินสำรวจครัวว่า
22 ปี แต่สมถะ
มีหนูมาไหม
ก็ขึ้นไม่เป็น
หนูมาที่ครัวมีไหมถ้ามีอ้วนจะจัดการเป็นของเล่น ผลสุดท้ายก็ไม่มีหนูกล้าเข้ามา เพราะ
สอนบอกให้ดูจิต
ไอ้อ้วนมันเริ่มเห็นแล้วว่าแม่กระต้อยถืออยู่ กล้อง
ตั้งมั่นขึ้นมาเป็นแค่
นี่ พอคำคูณเขาก็จะวุ่นวายใจ
เห็นจิตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายท้องกายเลย
เดินไปเดินมานะคะไอ้อ้วนหลังกระดาน
เห็นร่างกายยืดเดินนั่งนอนนะเห็นจิตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงใจมันเป็นคนรู้
อ้วนแกโชว์หลังกระดานเหรอลูกเหรอ นั่นมันไปแล้วชีวิตบ้านแมววุ่นวายแล้ว
ใจมันตั้งมั่น ภาวนาอย่างนี้ก็เกิดความรู้ความเข้าใจความเป็นจริงของกายของใจอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่เดือนเข้าใจแล้วกายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรา
เราจะต้องแก้เขินโดยการกินอาหาร สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมานั่งกินอาหารตรงนี้เป็นประจำ
เข้าใจรวดเร็วเข้าใจเราตั้งมั่น
เพราะเรากลัวน้ำหนักลดแล้วเราก็จะเป็นแมวผอมเราไม่ยอมผอมแน่นอน
ไปดูในพระไตรปิฎกท่านก็พูดถึงสัมมาสมาธิในแง่ความตั้งมั่นของจิต
ไม่งั้นหลังเราจะไม่เป็นกระดานแบบนี้นะคะ
แต่เราเที่ยวไปดูตาม สำนักปฏิบัติทั้งหลายนะ
นี่คือแมวหลังกระดาน
ครูบาอาจารย์บางสำนักท่านก็ดีนะท่านทำของท่านได้แต่ตัวลูกศิษย์ไม่ดี
คลิปนี้แม่กระต้อยก็ได้ถ่ายมาพอสมควรแล้ว
ใจ ซ้ำ
มันเป็นแค่คลิป
ลูกศิษย์ไปทำมิจฉาสมาธิกัน
พ่อคำปูนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะ
จิตที่ลงไปตั้งแช่อยู่ในอารมณ์อันใดอันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่จิตที่ตั้งมั่น
เพียงแต่แม่กระต้อยอยากแสดงแมวหลังกระดานให้ดูแค่นั้นเอง
จิตที่ตั้งมั่นกับจิตที่ตั้งแช่เนี่ยไม่เหมือนกันจิตที่ลงไปแช่อยู่ในตัวอารมณ์นั้นเป็นการเพ่งอารมี่ณ์ที่เรียกว่าอารมณูปนิชฌานนั่นเอง
น ค่ะแมวหลังกระดานมันอ้วนใหญ่แล้วกำลังกินอาหารอยู
เวลารู้ลมหายใจจิตจะไหลไป่เกาะอยู่ที่ลมเลยแล้วลืมโลก
นอกจากนั้น
ทั้งโลกนี้เหลือแต่ลมหายใจเมื่อจิตสงบ
สิ่งสำคัญคือ
นะ
หลวงพ่อพระอาจารย์ปราโมทย์
ดูท้องพองยุบจิตไหลไปเกาะอยู่ที่ท้องนิ่งๆลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหลือแต่ท้อง
ที่แม่กระต้อยฟังอยู่
เดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าโลกหายไปเลยเหลือแต่เท้า
นี่ เป็นปัจจุบันชีวิตของแม่กระต้อย
พอรู้อิริยาบถสี่แล้วเพ่งมันทั้งกายเลย
นะคะ
เนี่ยจิตมันเข้าไปแช่อยู่ที่ตัวอารมณ์
วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะคะกับพระอาจารย์ค่ะ
รู้เท้าก็ไปแช่อยู่ที่เท้ารู้ท้องไปแช่ที่ท้องรู้ลมหายใจไปแช่อยู่ที่ลมหายใจ นะรู้อิริยาบถสี่แช่มันทั้งตัวเลย
สวัสดีค่ะทุกท่านนำความสุขมาให้ทุกท่านนะคะ
แต่ถ้าเราเคยฝึก สมาธิมาแล้วนะจิตเรารวมเข้าไป
โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ตรงที่จิตรวมเข้าไปถ้าเรา